สวัสดีนะทุกคนวันนี้พี่แดงก็มาอีกแล้วนะ พี่แดงก็จะไปสวนเนาะ ก็เลยเห็นดอกไม้ป่านะสวยมากทุกคน เห็นไหมสวยมาก มันเป็นดอกหญ้าเนาะดอกหญ้า เนี่ยตรงเนี้ยถ้าทุกคนจำได้อะพี่เคยถ่ายคลิปอะเนี่ยเป็นดอกสีม่วงนะอันนี้มันร่วงโรยหมดแล้วนะมันก็จะมีดอกใหม่ขึ้นมาเนาะเป็นดอกหญ้าสี เหลืองสวยมากเลยทุกคน เห็นไหมเอาไปใส่แจกันน่าจะงามนะเนี่ย เยอะมากเลยเป็นทิวแถวเลยเนี่ย เนี่ยบนเขานะบนเขาเนี่ยทางขึ้นเขามาเนาะ เห็นไหม สวยจริงๆเลยทุกคน อันนี้มันบานแล้วนะนี่เห็นไหม ดอกงามมากเลยอ่ะ นี่ธรรมชาติล้วนๆเนี่ยธรรมชาติล้วนๆ เป็นแบบ เกิดเองตามธรรมชาติคู่นี้เขาทำอะไรกันเนี่ย <laughs> น่ารักอ่ะ เห็นไหม ดอกไม้ป่านะดอกหญ้านะดอกหญ้านะทุกคน มันจะขึ้นเป็นแบบทิวแถวเลยนะ สวยอ่ะ เห็นไหมสวยไหม สวยมากเลยอ่ะ เพื่อนๆ พี่แดงก็จะพามาทุกคนนะ มาอัปเดตสวนผักเนาะว่ามีอะไรบ้างมีอะไร ให้ดูบ้างมีอะไรให้เศร้าบ้าง <laughs> เนี่ยสวยมากเลยทุกคน ว้าวสวยอ่ะ พี่แดงก็มาถึงสวนบนเขาแล้วเนาะ พี่แดงก็จะให้ทุกคนดูเนาะตอนนี้ผัก พี่แดงเป็นยังไงบ้างเนาะ ให้ดูบนภูเขาก่อนเนาะนี้บนเขาเนาะ อันนี้ก็จะเป็น มันฝรั่งเนาะมันฝรั่งพี่แดงก็ออกดอกแล้วนะจ๊ะ เห็นไหม นี่ออกดอกแล้ว ก็ อย่างว่านะทุกคนฝนตกทุกวันนะทุกวันทุกวันทุกวันนะตอนนี้ก็มืดมืด <laughs> มืดมืดมาอีกแล้วเนาะ อันนี้ก็พี่แดงก็ให้ดูเนาะ อันนี้เป็นมันฝรั่งเนาะมันฝรั่งของพี่แดง ก็ออกดอกแล้วเนาะ ถ้าเขาออกดอกก็แสดงว่าเขาเริ่มลงหัวแล้วเนาะทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะไอ้มันฝรั่งของพี่แดงก็จะ ประมาณนี้แหละทุกคนก็โอเคใช้ได้อยู่ไม่ถึงกับขี้ริ้วขี้เหร่เนาะ ไม่ได้ทำอะไรเนาะปุ๋ยเปยก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยเนาะทุกคนพรวนดินเฉยๆ ส่วนกระเทียมนี่ก็โอเคอยู่ยังใช้ได้อยู่นะทุกคนกระเทียมไม่ตายไม่เน่าเนาะ ทั้งที่ฝนตกทุกวันเนาะที่จริงอ่ะกระเทียมเขาจะไม่ชอบน้ำเยอะนะทุกคนนะเพราะว่าเขาจะ ไม่ค่อยชอบน้ำอ่ะไม่ค่อยชอบน้ำถ้าน้ำเยอะๆเขาจะเน่าแต่อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เพราะว่าไม่เน่านะแต่มีบางอย่างที่ไปหมดแล้วนะ เน่าหมดแล้วทุกคน เพื่อนๆคงจำได้เนาะตรงนี้พี่แดงปลูก หอมแดงเนาะหอมแดง <laughs> ไม่ใช่หอมแดงหอมใหญ่ <laughs> พูดผิดประจำเนาะปลูกหอมใหญ่อะตรงนี้เฉาตายหมดนะทุกคนเพราะว่าฝนตกประมาณครึ่งเดือนนะตกติดกันเลยนะ หอมพี่แดงก็เลยเฉานะ ยังลงหัวได้นิดเดียวเลยก็เฉาตายหมดนะพี่แดงก็เลยถอนออกมาหมดเลยเนาะ เดี๋ยวพี่แดงจะให้ดู เนี่ยหัวเขาก็จะประมาณนี้นะทุกคนเห็นไหม <laughs> เห็นไหม คือไม่ใช่เป็นแต่สวนพี่นะสวนฝรั่งสวนคนอื่นก็เป็นเหมือนกันหมดเลยนะทุกคน หอมอ่ะหอมใหญ่อ่ะเป็นเหมือนกันทุกสวนเลยอ่ะประมาณนี้เลยอ่ะ ก็คือแบบ เพิ่งจะลงหัวนะแต่ว่าฝนตกบ่อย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 มันก็เลยแบบ เป็นประมาณนี้นะทุกคนพี่แดงก็เลยถอนออกมาเลย ดูหัวเขา บางอันก็ยังไม่ลงหัวเลยนะเห็นไหมทุกคนเนี่ยประมาณนี้แต่ต้นนะไปแล้วเห็นไหม พี่แดงก็เลยต้องถอนออกนะถอนออกหมดเลย ก็นี่แหละที่ทำให้พี่แดง <laughs> งึดหลายงึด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  หอมใหญ่ไม่ได้กินเนาะ อุตส่าห์แบบงามเลยตอนแรกอ่ะ พอเจอฝนทุกวัน ก็ไปหมดเลยประมาณนี้เฉาแล้วก็ตายต้นตายเลยเนี่ย เฮ้ยอันนี้เศร้าเลยนะเศร้าบอกเลยว่าเศร้า สุกินีนะเพื่อนๆหรือว่าบวบฝรั่งนั่นแหละ สุกินี นี่ ออกแต่ดอกตัวผู้นะออกแต่ดอกตัวเมียไม่ออก <laughs> แต่ก็งามนะงามงามอยู่แต่มันก็ติดลูกแล้วแหละแต่ว่ามันไม่ รู้จะจะเน่าเปล่าเพราะว่า บางทีอะติดแบบนี้ประมาณนี้มันก็จะ เน่านะดูมันเหลืองเหลืองเหมือนจะเน่าเลยอะ พี่แดงต้องเอาแบบ เกสรนะเกสรตัวผู้นะ แบบนี้เนาะ เอาเกสรตัวผู้ผสมเนาะ มันจะได้ติดเนาะบางทีมันไม่ติดนะ เนี่ยแบบนี้ เราก็เอาไปผสมกับเกสรตัวเมียเนี่ยอันนี้ที่เป็น ลูกมาเนาะ จะประมาณนี้เนาะ ให้เขาติดลูกเนาะเพราะบางทีอ่ะเขาก็ไม่ติดหรอก มีแต่ดอกตัวผู้เยอะเยอะ อันนี้บวบฝรั่งเนาะ บวบฝรั่งหรือว่าสุกินีนะ นี่เห็นไหมลูกเขา สุกินีหรือว่า ภาษาสเปนเขาเรียกกาลาบาสินนะ กาลาบาสินเดี๋ยวพี่เอาดอกตัวผู้ทิ้ง นี่ ดอกตัวผู้เยอะเยอะ นี่เป็นดอกแฝดด้วยนะ เห็นไหม เนี่ย ดอกแฝด <coughs> ทิ้ง ถอดเก็บทิ้งนี่ เนี่ยลูกเขา แต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่าเนาะ อันนี้สุกินีหรือว่าบวบฝรั่งนะจ๊ะทุกคน อันนี้เป็นถั่วนะทุกคน อันนี้สวนด้านล่าง เดทให้ทุกคนดูเนาะ ทำค้างเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ถั่วคือตอน อันนี้ถั่วเขก เลื้อยสูงมาก ผักสลัดปลูกใหม่ แครอท อันนี้แครอทนะจ๊ะ อันนี้สวนในโรงเรือนเนาะ ให้ชมมะเขือเทศนะคะทุกคน มะเขือเทศปลูกใส่เข่งงามอย่างแรงเลย อันนี้ใส่กระถางเนาะ ต้นใหญ่มากเลย ต้นงามงามกว่าปลูกลงดินอีก เห็นไหม นี่ อันนี้ปลูกใส่กระถางเนาะ ปลูกใส่เข่ง อันนี้เป็นพริกนะ เห็นไหม พริก เนี่ย เขาบอก super hot super hot หรือเปล่าไม่รู้ ซื้อมาต้นหนึ่งเนาะ อันนี้ก็มะเขือเทศเหมือนกัน ปลูกลงดินจะไม่ค่อยงามถ้าปลูกใส่เข่งเลยนะทุกคน ต้นมันจะแบบสูงสูงเอาสูงเอาเนาะ พี่แดงก็ไม่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรต่อพันธุ์อะไรนะ พี่แดงก็ งงงกงกงนะคะ เพราะว่าจำไม่ได้ <laughs> มาติดตามความคืบหน้ามะเขือเทศ กลับหัวนะ เอาหัวทิ่มนะ มาติดตามความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ก็มาถึงนี่แล้ว ติดลูกทุกต้นเลย เห็นยัง เห็นไหมเนี่ย อันนี้เป็นมะเขือเทศเชอรี่เนาะ ก็ติดลูกกัน ทุกต้นนะ เหลือต้นหนึ่ง เหลือต้นสุดท้ายนี่ยังไม่ติด ต้นนี้ยังไม่ติด แต่ ต้นแถวนี้ติดหมดแล้วนะจ๊ะ เห็นไหม ให้ดูความคืบหน้านะทุกคนก็ออกดอกกันอีกเนี่ย ต้องเอาเชือกผูกนะ ไม่งั้นมันก็กิ่งมันจะหักเนาะ เราก็ต้องเชือกปลูกไว้ ไม่งั้นก็ มันจะหักเอาเนาะ เนี่ย ดอกเต็มเลย อันนี้ ถั่วลันเตากินฝักนะ เดี๋ยวพี่แดงต้องเก็บ อันนี้อันไหนแก่แล้วก็จะเหลือจะปล่อยไว้เนาะอันนี้น่าจะแก่แล้ว อันไหนที่ยังพอ อ่อนๆประมาณนี้นะ ก็จะเก็บเนาะจะเก็บ มันก็ไม่ดกหรอกทุกคนมันก็ประมาณนี้แหละ ก็บอกแล้วว่าปลูกอะไรไม่ดก ปลูกพอได้กินนะแต่ไม่ดก นี่ อันนี้กินฝักนะ ดอกเขาก็จะเป็นประมาณนี้ สีม่วงๆเนาะ สวยดอกสวย ดอกของคุณสวยมือจ้า นี่ ให้ดู มันก็พอได้กินแหละทุกคนมันไม่ดกแต่ว่าก็ พอได้กินนะ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ อัปเดตให้ดู ตอนนี้ ถั่วลันเตากินเมล็ด ถอนทิ้งหมดแล้ว ตอนนี้ก็เตรียมดินปลูกตรงนั้นปลูกพริกนะที่ครอบไว้ปลูกพริก เดี๋ยวต้องปลูกอีกเนาะ อันนี้เตรียมดินไว้ปลูกอย่างอื่นเนาะแต่ยังไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรนะจ๊ะ จะประมาณนี้อันนั้นหอม หอมบนนี้หอมตรงนี้ใช้ได้นะใช้ได้